พ่อบ้านใจกล้า ใส่ตะกู ขายของมาเมื่อยๆก็ใส่ ให้ตะกูล้าง แล้วว่ากูบ่ดี ใส่คักใส่แน่ ฮึ ยากคัก เวียกเฮือนเวียกซานนี่ ขายของมายังมาล้างหม้ออยู่ อยู่ไหน เคยกินแล้วก็บ่ล้าง ให้กูล้าง คักแน่ ลูกเทวดา เมียเทวดา
ว่าหยัง ว่าหยัง บางอย่างนี่จ่มอีหยัง
กันพากันกินแล้วก็เอาไว้นี่ละ เดี๋ยวสิล้างเองดอก ไปหานอนเว็นโลดเด้อ เออ บ่มีหยังดอก สิล้างเอง เออ จ้า บ่มีหยัง จ่มว่าคือเอาไว้หน่อยแท้กินล่ะ คือไปไสเหมิด คือกินหลายอยู่ คือจั่งยังส่ำนี้
ยกมาให้
จ้า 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 บ่มีหยังดอก ไปหานอนเว็นโลดเด้อ จ้า จ้า จ้า
อยู่ เอ้า นี่ยังมีอีก
จ้า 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 บ่เป็นหยังดอก ไปนอนเว็นโลดเด้อ เดี๋ยวสิเฮ็ดเอง จ้า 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 มึงอย่าเด้อ มึงอย่าเด้อ มึงอย่ามีที่กูเด้อ